สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็ครังนกส่งลูกค้ากันนะคะ แต่ของเราก็คือแต่ละรังก็คือจะไม่ได้เยอะมากนะคะ มันมีหลายเกรดเนาะ ก็คือจะไม่คละกันไป ก็คือจะใส่ถุงของใครของมันอย่างนี้นะคะ หลังจากเราชั่งน้ำหนักหรืออะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการแพ็คโดย มีอุปกรณ์นะคะ มีฟอกกี้ ถุงพลาสติก แล้วก็รังนกของเรานะคะ เราสามารถฉีดน้ำให้มันทั่วรังนกได้เลย จริงๆรังนกก็คือพยายามฉีดให้มันทั่วถึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นถ้ามันแห้งเกินไป มันจะมีการแตกหักระหว่างขนส่งได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าฉีดชื้นจนเกินไปนะคะ ถ้าฉีดชื้นเกินไป รังนกมันก็จะอ่อนเกิน ทำให้มันผิดรูปได้นะคะ อันนี้เราจะแพ็คเป็นรังท้องดำนะคะ อันนี้ ช่วงนี้รังนกราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย แต่ก็ขายไปค่ะ อารมณ์เหมือนราคาทอง มีขึ้นมีลง แต่จริงๆก็ทุกอย่างอะค่ะ ก็เป็นราคาผันผวนตามท้องตลาด ตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะ ฉีดสักประมาณทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ความชื้นมันซึมเข้าไปในรังนก จากนั้นเราก็ค่อยแพ็คเข้าไปในถุงอีกทีหนึ่ง ในถุงนี่ ถ้าเป็นแบบรังสวยๆ เราไม่อยากให้มันแตกหักอะค่ะ เราสามารถแบบเรียงซ้อนแบบนี้ได้นะคะ ที่เคยเห็นเขาทำอะ ก็น่าจะลดการ อารมณ์เหมือนเขาแพ็คยาเลย อารมณ์เหมือนขวดขวดเงี้ยค่ะ แบบนี้ แบบเนี้ย เรียงซ้อนๆไปก็คือลดการแตกหักนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมานั่งทำแบบนี้ทุกอัน บางทีเราก็อาจจะไม่ไหวนะคะ หรือว่าบางพี่เขาบางคนที่เขาขาย ซื้อมาขายไปเขาต้องซื้อขายเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่สามารถมานั่งจัดเรียงแบบนี้ได้ทุกอัน บางทีก็เห็นใส่ลังโฟมนะคะ แต่ของเราจะใส่ลังเป็นลังพัดสั่งลังกระดาษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวติดก้นกล่องดีๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นลังเครื่องเสียงนะคะ เอามาใช้ เพราะว่ารังนกของเราคือแห้งมากจริงๆแห้งแบบเสียงกรุบกริบกรุบกริบแบบนี้เลยอะค่ะ คือหนึ่งเราทิ้งไว้นานด้วยส่วนหนึ่ง รังนกเราก็เลยแห้งมาก สีในกล้องกับสีในรังนกกันจริง น่าจะเป็นคนละสีเลยแหละ มันจะออกเหลืองอะค่ะ อันนี้เป็นกล้อง iPhone เนี่ยพอถ่ายใกล้ๆก็จะเป็นสีนี้อยู่ สีบ้านด้วยส่วนหนึ่งนะคะ สีบ้านออกเหลืองๆนวลๆอะ อย่างพวกขนนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเราเอาออกไหมเวลาขายก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนเขาก็ดึงออกเนาะ แต่อย่างของเรานี่ก็คือขายแบบนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเข้าไปในถุงได้เลย แบบนี้ เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ อันนี้ก็มาแชร์เทคนิคของแนนที่แนนแพ็คให้ลูกค้า แล้วก็เราก็จะใส่กันกระแทกนะคะ อุ๊ย พูดแล้วบับเบิ้ลเรา กันกระแทกเราอยู่ไหนกัน ไม่ใช่หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวตามหากันกระแทก อ๋อ กันกระแทกมีอยู่ เหลือม้วนนิดเดียวเอง ต้องสั่งกันกระแทกมาเพิ่มนะคะ กันกระแทกเหลือม้วนนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแพ็ครังนกนะคะ มันจะมองมันไม่ถนัด